สิบานเย็นพุ่นเดะเพิ่นว่า
หน้าตา น่าฉัน เพิ่นก็เฮ็ดอันนี้เด้
หือ
เพิ่นเฮ็ดจั่งใดวะ
หือ
ปาดอันนี้พี่เนี่ย สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ เพิ่นเฮ็ดอันนั้นแหม เพิ่นเฮ็ดอัน สระว่ายน้ำใหม่ค่ะ เสียงมันเลยสั่นดืดๆ
เอาหยังปาดคะ
ปาดข้างนอกนะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ สภาพหนูตาตูบ ครีมกระเบิดโอ้ย คนขายุงกัดหน้าหนู ก่อนเอาขวดไม่เพิ่นเบิ่งนู่นล่ะ นี่นะคะทุกคนค่ะที่ หลายคนถามหนูว่าหนูใส่อีหยัง บำรุงผิว นี่เลยค่ะหัวเสื้อผิวขาว หัวเสื้อผิวขาวตัวนี้ของหนูเองที่หนูขาย ใส่แบบ หูบคอจนไม่รู้สิคอจังไหนแล้วค่ะ ได้ปะ เตียงอันเป็นเฮ็ดอันสระว่ายน้ำค่ะมันสั่น ครีมกระเบิด ว่าจะกลับวันนี้นะคะว่าจะกลับบ้านมื้อนี้แหละ ว่าจะไปเบิ่งสภาค่ะ ว่าจะไปรับสภามาขาย ก็เลยว่าสิมาถามทุกคนว่า ทุกคนอยากได้เสื้อผ้าแบบใดคะ หนูว่าจะไปเอาเสื้อผ้ามาขายนะคะทุกคนค่ะ แต่งตัวเสร็จแล้วนี่ก็ว่าจะไปกินข้าวแล้วก็ ไปรับเสื้อผ้าเลยนะคะ ดูไว้แล้วนะคะ น้องยังไม่ได้ใช้ฮายาบูหรอใช้ค่ะอิใช่แล้วอิท้าฮายาบูจะเราจังอันนี้ อิท้าจนมันเบิร์ดแม่ค่ะ บัดนี้อัน จังลืมออกมาบัดนี้
กีบล่ะ
คลิปอยู่ในกระเป๋าหรือเปล่า ครีมกันแดดก็อยู่ในรถค่ะทุกคนค่ะหนูฝ่าวแห้งมื้อนี้ หนูว่าสิมาถามทุกคนซื่อว่า ทุกคนอยากได้เสื้อผ้าแบบใด หนูจะได้รับมาขายถูก เป่าเลย ชอบสไตล์เอใส่แบบธรรมชาติแต่โดนใจแม่นบ่ค่ะ เดี๋ยวจะไปเอามาขาย ที่ว่าจะบ่เอาแบบอันนี้ดอกบ่เอา ที่มันนั่น แพงนะแม่ เอารุ่นกลางๆบ่ถูกเกินไปแล้วก็บ่แพงเกินไป อยากได้ขอบค่ะไม่ แปลว่า FC หนูมีทั้งวัยรุ่นแล้วก็ แบบหนูใช่ไหมคะที่ บ่ค่อยมักใส่เสื้อขอบเด้ โดนๆหนูจังสิใส่ โอ้ยคิมกับเบอร์ท่า นี่ใส่เสื้อขอบตรงคนนี้ค่ะเนี่ย น้องหนูเอง มักคักใส่เสื้อขอบเนี่ย เอาสไตล์อัน ของเอกับของน้องนี่แล้วเนาะค่ะ ตาหนูขึ้นตูบแท้ นะฉัน สวัสดีค่ะรวยๆเฮงๆค่ะเช่นกันนะคะโอ้ยคิมกับเบิร์ดส่วนเลย น้องเอทำจมูกหรือยังคะทำแล้วนะทุกคนค่ะ
น้องเอหมายถึงเฟิร์นหรือเปล่า
อ๋อ หมายถึงน้องเฟิร์นเหรอคะ
น้องเอ
น้องเฟิร์นยังไม่ทำนะคะทุกคนอันพามาเฮ็ดค่ะ ไปหอคลินิกแล้ว ถ้าฉีดวัคซีนไม่ครบ14เข็มนะคะทุกคนค่ะ
14 เข็ม
14มื้อ
ไปสิ รอเดียจะใส่แค่จาง
เดี๋ยวตั้งสติก่อนเด้อค่ะแป๊บนึง ถ้าฉีดวัคซีนยังไม่ครบ14วันนะคะหมอบ่ให้เฮ็ด เพิ่นว่ามันเป็นหยังเพิ่น
เพราะว่ายากินมัน มีผล ยากินมันแบบห้ามเลือดอะ
อ๋อ วัคซีนมันเฮ็ดให้แบบภูมิต้านทานเราขึ้น เลือดเราไหลเวียนดีจั่งซี้บ่ แล้วบัดทีนี้ถ้าสมมุติว่าฉีดวัคซีนบ่ทันได้ครบ14มื้อ
เอาก็มีแป้งนะ
เลือดอาจสิออกหลายแล้วบัดทีนี้พอหมอให้กินยาห้ามเลือด
เอาแป้งมาใส่นี่
มันก็อาจสิแบบ เอ้า
นั่นนะ
เล่นเบอร์มีดนะแม่ อิหยังวะ ฮะเขาก็บังคับเขาแท้ ครีมเบิดเบิดซุอันเลย บ่ทาก็ได้ดอก ขอดูนมหน่อยใหญ่ขึ้นแค่ไหน แล้วจะให้เบิ่งจั่งใด
สิมาขอเบิ่งนมเป็นจั่งใด
ถ้าสิมาขอเบิ่งนมกันเนาะ มันก็ไม่ใหญ่นะคะเท่าตัวหนูนี่แหละค่ะพี่พรชนก แค่ไซส์มันใหญ่เฉยๆนะคะแต่ว่า ไอ้นั่นหนูมันอย่างนี้ไหม ฐานนมหนูมันใหญ่คือมันกว้างสิไหมคะ สวัสดีนะคะทุกคนค่ะเมื่อนี้หนูสิแต่งเป็น สายฟอ ฟอฟ้า เอา ไอ้นั่นมันคือแดงแหละ มันแดงนั่นมันนั่นหรือเปล่าวะเพื่อน มันแดงน้ำผามาหรือเปล่า ฉัน ในกระจกมันก็เป็นสีน้ำตาลอยู่ สีผมสวยค่ะสีอะไรคะ ของหนูนะ ที่ช่างบอกนะคะว่าสี เทาบอลเขียวสั่น ถือใจพี่ทนายเก่งกับพี่ปุกกี้ค่ะ พี่เก่งแล้วมักสีผมนี่ แล้วว่าสีผมมากินนี่บ่ผ่าน ผมก็ว่าก็สีแฟชั่นเนาะเถียงเรา เขาเลยบอกให้หนูไปเปลี่ยน มันก็เลยได้เปลี่ยนค่ะ สวัสดีคนดู 1,100 ด้วยนะคะ
เนี่ยมี
มันเป็นน้ำประมาณดีๆได้เนี่ยเนาะ นี่ หนูแคปพี่คำตาก่อน หนูว่าอยู่หนู ก็บอกกับอัน โมอยู่เด้อค่ะว่าดัน มี PFC คนหนึ่งซื้อหยังโบสัน เพิ่นบอกว่าเพิ่นขายอยู่ประตูน้ำนี่แหละ หนูจำได้แล้วพี่คำตา หนูแคปชื่อไว้แล้วนะคะเดี๋ยวหนูทักหา อันจุดๆแดงๆนี้บ่แม่นหยังเด้อค่ะหนูขาตรงขี้แมงวันนั่นแหละ มันบ่ทันได้ เนี่ยมันบ่ทันได้นี่อยู่ มันเป็นรอยแผลเป็นไหมคะ ไม่ได้เป็นแดงๆ นี่มันบ่ฟอให้ข่อยเลยอะแต่นี่เนี่ยโคตรฟอเลย สีน้ำตาลพอดีเนี่ย เรื่องคดีเป็นยังไงบ้างคะ เดือนกุมภานะคะเดือนกุมภา ของหนูเดือนกุมภาของอาจารย์ประจักษ์ชัย วันที่31นี้นะคะ กับของสายแนนก็เดือนกุมภานะคะ อันที่เขาฟ้องหนูหมิ่นประมาทเดือนกุมภานะคะ ส่วนที่หนูฟ้องเขาเรื่องลูกนี่ก็เดือนกุมภานะคะ ก็เป็นแต่แล้วง่ายแค่นี้ค่ะ เธอคือจอยมาเนี่ย หนูฝ่าเลยนี่อย่าว่าหนูเด้อ
อืม
ใช้รองพื้นของอะไรคะ หนูใช้กันแดดของกุ๊กก้านะคะทุกคนค่ะ แต่อันนี้ครีมหนูหมดหนูเบิด หนูใส่ครีมน้อง สีกเอา เมืองท้าหอกับทั่วน่ะ กันแดดสามารถสั่งซื้อลิงก์ข้างล่างได้เลยนะคะ390 บาทใช้ดีมากหน้าไซเบอร์นะคะ มันอยู่ในรถไหมคะอันนี้หนูมานอนอยู่ บ้านพะลุงกับพัทยาหนูก็เลยไม่ได้ขนลงรถ มันอีหนูฝ่าปะเนี่ย ว่าหนูจะใส่อัน ปุ๊บไปเอาอัน ไม่ทุกคนบงอยู่ทั้งสบู่ทั้งอันครีมทั้งอย่างหนูก็เลยไม่อยากใส่เขา หนูโตนเขาค่ะทุกคนค่ะหนู คนมาใส่ผัวเดียวเดี๋ยว คือนี่มันจมเบิ้ล
เออ แม่นบอก
ยัง
เขาเป็นคนบ่มักใส่เธอมันบอ
โอ้ย
เฮ้ย คนท้าสิได้
ไอ้จ๋ายังอยู่ใส่ ไม่กินอะไร
ว่ามันนกแก้วเดียว
ถ้าเป็นที่ใส่ปุ๊บนี่ต้องวลีของเอกคือ เธอจ๋า เธอจ๋าไปเอาแน่เขาแน่หมดละ ยังว่าสิใส่เนาะต้องว่าดีๆแต่เนาะ ขอดูสีเล็บหน่อยค่ะ สีใสนะคะเป็นสีชมพู สีชมพูใสๆนี่แหละค่ะ ตอนแรกหนูว่าจะเอาปลายขาววันนี้เพิ่นเฮ็ดซ่าหน่อยไหมคะแล้วไปให้เนียน ปุ๊บกระทานหนูก็เลยบ่เอาปลายขาวหนูก็เลยเพิ่นเฮ็ดสีเดียวเลย
เขา
ไม่ยังกินอ่ะ
และ
เอ้า
ไป
คนของลงมาแล้วมันบอก
ลงมาแล้ว
สวัสดีค่ะสวัสดีคุณดู 1,200 คนด้วยนะคะ อันนี้นะคะทุกคนค่ะหัวเชื้อผิวขาว คุณอาเบิงคอใส่จนบรูที่คอจังไดแล้ว ใช้ดีมาก ข้างหน้ามันจะเขียนว่าโลชั่นเต้าหู้โสมเกาหลีนะคะ ของหนูเองถ้าใครอยากได้ก็อันนี้อันตรงที่หนูปักหมุดได้เลยนะคะขวดละ290 บาทตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่2ขวด500ส่งฟรีทั้งแบบโอนแล้วก็เก็บปลายทางนะคะส่งฟรีตั้งแต่ขวดแรกเลย290 บาทหัวเสือผิวขาว ใส่ดีแฮงทั้งหอม เคาะใส่ว่าสันค่ะ เมื่อใดเอามาไหมคะเอามาขวดเดียวแล้วไปที่นี่มาอยู่โดนไหมคะ บ้านได้โดนเด้บ้านได้พ่ออาทิตย์อยู่ ใส่ซ้ำน้ำกัน3 คน 4 คน โนแล้วปุ๊บแล้วก็น้องสาวกับ แฟนของน้องสาว บันนี้มันไปทะเลบันนี้ก็เลยพากันใส่หลายเคาะใส่บันนี้290 บาทค่ะใช่แล้วนะคะหัวเชื้อผิวขาว290 บาทนะคะ เอาสีน้ำตาลนะคะทุกคนค่ะมาทา อยู่ในกระจกนะมันเป็นสีน้ำตาลเด้ค่ะ มันเป็นน้ำอันนี้หรือเปล่าฮะ กินน้ำก่อน ใช้ดีผิวนุ่มมากขอบคุณค่ะอย่าเพิ่งเศร้าไหลเด้อเดี๋ยวหนูมา คนของไปว่างไว้ข้างนอกเลยเด้อแหละ ว่าเสียงยังจริง สวัสดีนะคะสวัสดีทุกคนเลย อยากได้ค่ะอยากได้กดเข้าไปตรงลิงก์ตรงที่ปักหมุดได้เลยเด้อค่ะ กดเข้าไปตรงนั้นนะคะเดี๋ยวจะมีแอดมินตอบนะคะ จะมี โลชั่นหัวเชื้อนะคะแล้วก็กันแดดครีมทาหน้า สบู่ล้างหน้าสบู่ขัดตัวนะคะอยู่ในนั้นมันจะมีโปรโมชั่นให้เดี๋ยวทุกคนไปถามเอา เดี๋ยวราคาไม่แพงนะคะทุกคนค่ะกันแดดก็390 บาท หัวเชื้อผิวขาวกับ290 บาทสบู่ก้อนละ150 บาทสบู่ล้างหน้านะคะแล้วก็ สบู่ขัดตัว เป็น สบู่ลูกพีชนะคะ เป็นวิตามินซีเข้มข้นนะคะ ขวดละ290 บาทส่งฟรีทุกอย่างเลยนะคะ เพื่อนเฮ็ดอันสาว่ายน้ำอยู่ทั้งหลังหนูนี่ค่ะ ใส่คอนแทคเลนส์ค่ะตาจะได้สวย ใส่คอนแทคเลนส์แล้วตาสวยจริงๆนะคะทุกคนค่ะแต่ว่าหนูน่ะใส่บ่เป็น มันต้องมีแนวอันนั้นนะมันต้องมีแนวขีบขึ้นมาแล้วก็มีแนวจุบนะ ใส่ ก็สนุนั่งอยู่เป็นชั่วโมงหนูก็ใส่บ่ได้ใส่แล้วก็รุดรุดเดี๋ยวก็เหี่ย เอาจนหนูแสบตานะเอา หนูก็เลยบ่มักใส่ค่ะ หนูใส่ยากแหมมันเสียเวลาแหม หัวเชื้อใช้กี่ขวดเห็นผลคะพี่เอ๋ ขวดเดียวก็เห็นผลแล้วนะคะ14 มื้อจะรู้สึกว่าผิวดีขึ้น ใช้ดีมากแล้วเราต้องใช้ต่อเนื่องนะคะบ่แม่นว่าแบบทามือสองมือแล้วก็เซาทาอย่างสิเด้ ต้องใช้ทุกวันนะคะ ใช้ซุมื้อเด้ อีหลีผิวดีขึ้นแน่นอนนะคะทุกคนค่ะใช้ดีจริงๆนะคะ นั่น เขียนตาบ่คือกันเลยบัดนี้ น้องที่มาพร
ตาห้างตาห้างเบตาเบอร์เชนโตนกันเลย ไอ้กระตังดันเหรอ มาตายตายเจ้าตายหมด
มีลูกค้าทักมานะคะทุกคนค่ะ ทุกคนค่ะเวลาสั่งซื้อสินค้าของหนูนะคะ สั่งตรงข้างล่างตรงลิงก์ตรงที่หนูปักหมุดให้นะคะอย่าทักแชทส่วนตัวหนูมาเลย แล้วช่วงเมื่อกี้นี่นะคะทุกคนคะหนูน่ะ ถือแฮก ถือบล็อกไปมือนึงเลย บ่แม่นมือนึงมา เครื่องมือนี่แหละ ตกลงมือนึงหรือเครื่องมือ